เรื่องของ price war ไม่จบนะครับนิเคเอเชียรายงานว่าที่จีนเนี่ยมันทำ price war นะคือสงครามราคากันจนแบบโจครึ่มหนักมากนะครับ เริ่มจากจิงตง เพื่อนๆนึกภาพก่อนว่าในตลาด เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังสำหรับคนที่ไม่เข้าใจ background นะครับ ในตลาดการส่งอาหารในจีนเนี่ยมันมี 2 ค่ายดังๆที่กินตลาดอยู่ เจ้าตลาดคือเหมยถวนเหมยถวนก็คือตามในรูปเลยที่มันสีเหลืองๆเนี่ยนี่คือเหมยถวนนะครับ แล้วก็ในช่วงต่อมาเนี่ยมันมีเจ้าที่2เนี่ยมาท้าทายนะครับเหมยถวนเนี่ยเป็นเจ้าตลาด แต่เจ้าที่2เนี่ยมันถูก back โดยแจ็คหม่านะตอนนั้นนะถูกอาลีบาบานั่นเองนะครับ ก็คือเออร์ลมอนะครับเออร์ลมอ ELEME นั่นนะฮะที่มันขานเออร์ลมอนะฮะ หรือเออร์ลมานั่นเองถ้าเป็นแปลเป็นภาษาไทยก็คือหิวหรือยังอะไรประมาณนี้นะฮะเล่นคำเออร์ลมอหิวหรือยังเนี่ยมันตามมาที่หลังนะครับแล้วก็พยายามจะบุกตลาดนะฮะจริงๆเออร์ลมอเนี่ยทำตลาดได้ดีในจีนทางเจ้อเจียงนะฮะแล้วก็ทางตอนเหนือและแถวเจ้อเจียงเนี่ยเออร์ลมอทำตลาดได้ดีนะแต่เออร์ลมอเนี่ยพยายามจะทำตลาดด้านล่างนะฮะด้านล่างที่กวางตุ้งเนี่ยนะฮะภาคใต้ของจีนเนี่ยสู้เหมยถวนไม่ได้นะครับงั้นเหมยถวนเนี่ยก็ยังยอมรับว่าเป็น number one นะแล้วก็กินทั้งตลาดทั้งทั่วจีนเนี่ยเหมยถวนเนี่ยคือกินแน่นอนนะครับเออร์ลมอเนี่ยมันจะดังแถวแถว ข้างบนเท่านั้นนะฮะข้างล่างเนี่ยก็ถอยทับไปแล้วก็จะไม่ค่อยเห็นเสื้อเขียวๆสักเท่าไหร่ ตอนนี้มันเกิดผู้เล่นที่ 3 กระโดดเข้ามาอีกนะก็คือจิงตงนะฮะคือ JD นั่นเองที่เคยเข้ามาประเทศไทยแล้วก็รวมกับเซ็นทรัลเนี่ยแล้วไปไม่รอดก็ปิดไปเรียบร้อยก็ถอยทับกลับจีนไป เขาก็มีเงินทุนเนาะไประดมทุนมาแล้วทุนก็หนาพอสมควรจะบุกตลาดไอตัวอาหารด้วยนะครับ ก็เตรียมเต็มที่เลย ทีนี้การบุกครั้งนี้เนี่ยมันคือการถมเงินเข้ามานะถมเงินเข้ามาใส่กระจัดกระจายเลยนะฮะนำพาไปสู่การลดราคาแบบไม่ลืมหูลืมตานะครับ แล้วก็สุดท้ายนำพาไปสู่การแจกอาหารฟรีซะด้วยซ้ำนะครับ เพราะเงินมันถมมาเยอะเกินไปนะฮะ ตอนนี้เนี่ยจิงตงเริ่มมีนโยบายการแจกอาหารฟรี นะฮะคือมันไม่ใช่discount เดียวนะ มันกลายเป็นฟรีไปเลยนะฮะ แล้วก็ในข่าวเนี่ยบ่งบอกเขาบอกชัดเจนเลยนะว่ามันไปเอฟเฟกยอดขายในรีสอร์ทเพราะอะไร เพราะว่า คนก็คิดดูนะเพื่อนๆอยู่บ้านเนี่ยเพื่อนๆสั่งอาหารแล้วมันแบบลดราคาจันกันหนักเกินไปเนี่ยหนักมากๆเลย เป็นผมผมก็ไม่ไปกินที่ร้านแล้วนะ สั่งเอาดีกว่าฟรีนะฮะโอ้โหสั่งเสร็จไอ้นั่นซับไอ้นี่ก็ซับปรากฏลดไป 50%ถูกกว่าไปกินที่ร้านอีกนะฮะถูกกว่าแบบ ขับรถไปกินที่ร้านสั่งเอานะครับ ยอดขายที่ร้านค้าจะได้ในรีสอร์ทเนี่ยก็ตกลงนะครับเขาในข่าวเนี่ยเขาบอกว่ามัน hurt platform แล้วก็ restaurant profitability นะครับคือกำไรของร้านค้าไอ้ร้านอาหารเนี่ยจะลดลงอย่างฮวบฮาบเพราะว่าไปซับกันอุตลุดทุกคนไปสั่งใน ออนไลน์กันหมดนะฮะนอกเหนือจากนี้เนี่ย การแข่งขันเนี่ยมันยังหนักลุกลามไปถึงไปจิ๋วนะครับไปจิ๋วเนี่ยคือเหล้าขาวนะก็ยี่ห้อดังๆก็จะเป็นเหมาไถใช่ไหมไปจิ๋วเนี่ยโดนลดราคาแบบหนักมากคือ 50% นะครับ 50-80% ไปจิ๋วโดนลดราคา ของคิดดูว่าสิ่งที่เหล้าขาวที่เป็นอะไรที่ก่อนหน้านี้มันก็ demand ก็ไม่ค่อยจะเยอะมากอยู่แล้วนะมัน drop ลงนะครับมันไม่ peak เหมือนสมัยก่อนแล้วมาโดนลดราคาอีกมันทำให้ demand นะฮะหรือความต้องการของไปจิ๋วเนี่ยไอ้เหล้าขาวพรีเมียมเนี่ยลดลงยวบฮาบเช่นเดียวกันเพราะมันแบบเหมือนกลายเป็นไม่มีค่าไปเลยนะครับเพราะว่าลดหนักเกินเพราะฉะนั้นเนี่ยไปจิ๋วโดนด้วยนะครับยอดขายก็ตกกำไรก็หดนะฮะนอกเหนือจากนี้ยังไม่พอนะครับไอ้แพลตฟอร์มพวกนี้บางทีมันก็มีไปขายอย่างจิงตงมันก็มีไปขายพวกจิงตงเขามีขายพวก Western พวกอะไรกระเป๋าแบรนด์เนมทั้งหลายเนี่ยนะครับปรากฏว่ากระเป๋าแบรนด์เนมครับโดนเอามาลดราคาครับ 50-80% ในจีนจากเงินที่ subsidize นะครับแต่มันมีกติกามันนะมันไม่ใช่ว่า ลดราคา 50% ทุกใบนะครับไอ้ใบที่เคยแพงๆหรูๆเนี่ยนะครับนะฟาดมงฟาดม้า <laughs> นะกระเป๋าม้าสีส้มเนี่ย อาจจะมีการลดราคาได้ถึง 50% เลยนะครับเพราะว่ามันมีการ subsidize เงินเข้ามาคือตัวแบรนด์เขาเองเขาไม่ได้ลดหรอกนะมันก็ขายราคาเดิมนั่นแหละแต่ว่าแพลตฟอร์มมัน sub มาตั้งเยอะนะครับเพื่อจะเอามันนะเอา อะไรเอาชื่อเสียงเรื่องของการลดราคาเยอะๆเพื่อดูดลูกค้ามาให้มากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัว Luxury Brand นะ Luxury Bag ทั้งหลายในกระเป๋าแบรนด์เนมเนี่ย ในจิงตงเนี่ย ช่วงนี้เนี่ยมีการลดราคาหนักๆมากๆเลยนะครับ 50-80% ตามข่าวเนี่ยตอนนี้งั้นภาพรวมนะฮะสงครามราคาได้เกิดขึ้นแล้วนะฮะเมถวนเองก็มีการลดราคากลับนะฮะตอนนี้การแข่งขันค่อนข้างสูงเลยเป็นกระทุกที่นะครับแล้วก็สุดท้ายแน่นอนผู้บริโภคได้ประโยชน์นะครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้ไประยะยาวเนี่ยสุดท้ายถ้ามีผู้เล่นผู้ใดคนหนึ่งตายกันไปหมดนะหรืออยู่ผู้เล่นคนเดียวเนี่ยสุดท้ายราคากลับมาแพงหนักกว่าเดิมอีกนะฮะก็จริงๆผมภาวนาให้มันมีกันทุกๆคนนั่นแหละให้มันไปกันได้อยู่กันได้แต่ว่าถ้าแข่งแบบนี้เนี่ยมันจะตายกันซะก่อนอะดินะฮะไม่ได้ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะน่าสนใจครับสำหรับ ภาพรวมของ ธุรกิจส่งอาหารในจีนนะครับจริงบ้านเราเนี่ยก็แข่งกันหนักนะฮะไอธุรกิจสุกี้เนี่ยบ้านเราก็ <laughs> ไม่ใช่เล่นนะฮะเดี๋ยวนี้ได้ข่าวว่ามีเป็ดย่างบุฟเฟ่กันแล้วนะฮะตอนนี้จะกลายเป็น สนามบุฟเฟ่เป็ดกันนะฮะก็ ลองดูนะครับถ้าเกิดมันหนักหนาเกินไปแล้วเกิดมันไม่มีกำไรเนี่ยก็อยากให้ผู้เล่นอยู่กันครบๆนะเพราะว่ามันได้ประโยชน์กับผู้บริโภคดีนะครับแต่ว่าถ้ามันล้มหายตายจากไปแล้วมันเหลืออยู่ไม่กี่เจ้าเนี่ย หรือเหลือเจ้าเดียวเนี่ยอาจจะไม่ค่อย work สักเท่าไหร่กับผู้บริโภคในระยะยาวนอกเหนือจากนี้ครับผมพามาดู เขาบอกว่าไอ้ภาพแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้ การบริโภคในประเทศของจีนเนี่ยตกต่ำลงด้วยนะครับอาจจะมีผลกระทบถึง GDP ของจีนนะฮะผมก็เลยพามาดู GDP จีนหน่อยนะครับเขาประกาศไว้ประมาณ 5% ปีนี้นะครับ quarter 1เนี่ยจีนได้ 5.4 quarter 2 5.2 นะครับทำไมเศรษฐกิจจีนดีจังนะมันไม่ดีหรอกดีจะส่งออกนะครับเพราะว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเตรียมจะขึ้นภาษีใส่จีนนะฮะก็มีหลายคนก็งั้นรีบ ship มาก่อนเลยออเดอร์ที่มันเร่งด่วนเนี่ยต้องรีบ ship มาก่อนจะได้ไม่โดนเสียภาษีเยอะนะฮะอันนี้ภาพรวมเพราะฉะนั้นในครึ่งปีแรกของ จีนเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับสำหรับตัว GDP เพราะฉะนั้นลอง2ครึ่งปีหลังสอง quarter หลังนะที่จะจบปีเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้ตามข่าวของนิกเกเอเชียเนี่ยบอกว่าถ้ามันสงครามราคาแข่งกันมากขึ้นเนี่ยจะทำให้ demand น้อยลงอ่ะเดี๋ยวรอดูว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะครับ